แม่แอลจะไปหรือเปล่า ผักชี ผักชีก็ไม่มี ต้นหอมก็ไม่มี แม่แม่แม่ อ่านไม่ตีว่าสันว่าอ่านอ่านคอมเมนต์แผนติมันบ่ แผนว่างใด แผนบอก ผมลืม ผมลืมไปแล้ว ว่า รสชาติของเนื้อสัตว์ เป็นเป็นไงแม่สุ ก็นั่นน่ะสิแม่แม่ถึงถามว่า แผนไม่กิน แผนไม่กินพวกพวกเนื้อสัตว์เลยลูก น้องออยมาช่วยพี่ ทาสีห้อง ครัวหน่อยค่ะ อ้าว เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปช่วยด้วย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อนพอดีเลยกินข้าวเสร็จมีแรง เดี๋ยวไปช่วยทาสี โอซโอซังโอซังยังไม่ง่วงนอนเหรอโอซัง ตอนนี้โอซังทำอะไรอยู่ครับ พี่เอิญจ่ายค่าแรง มาเลยใช่ปะ อ๋อขอบคุณสิบเก้าล้านดวงใจแล้วก็ยี่สิบเลิฟนะคะ ขอบคุณมากๆเลย อืม ยังจ้า อืม จ้านี่ผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ ห้องก็เสียงมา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  กับแกมแล้วแล้ว ผู้ชายครับ โอชัง จะให้ให้พี่เรียกโอชังพี่หรือจะให้เรียกน้อง เพราะว่า พี่ไม่เห็นโอชัง แต่โอชังเห็นหน้าพี่ <laughs> โอชังจะรู้ว่าประมาณ ให้ให้เรียกพี่หรือให้หรือไม่ก็เรียกคุณเฉยๆได้ไหมหรือว่าไง เรียกผมน้องครับ โอเค ได้ได้ได้ อืม แซ่บบ่ไปสู่แซ่บ อืม ว่าอย่างแซ่บอีหลีปรุงแค่เดียวไหมได้เลยไหม บ่อยากเชื่อว่า รสชาติมันจะได้หรอวะ ก็ได้ไหม ครั้งเดียว ครั้งเดียวเรียบร้อยเลย อยู่นอร์เวย์สนุกไหมครับอืม เนาะ ทำการบ้านมาดีนะเนี่ย รู้ด้วยว่าพี่อยู่นอร์เวย์หรือพี่บอกไปนะพี่จำไม่ได้ ถ้าโอชังอยากรู้ว่าว่าสนุกหรือเปล่า หลังจากลง ลงกินข้าว พี่จะขึ้นร้องเพลงต่อ แต่ แต่พี่ไม่ได้เอาบ้านนี้ขึ้น พี่จะเอาบ้านสบายสบาย สไตล์ Sue DK ขึ้นร้องเพลง ถ้าโอชังมา โอชังจะนอนไม่หลับเลยทั้งคืน เมื่อคืนนี้เขาก็คันหูกันสามรอบเลยนะโอชัง <laughs> ฮ่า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 เอาเรื่องจริงโอชังอืมก็โอชังถามพี่เองว่าอยู่นอร์เวย์สนุกไหม โอชังดูหน้าพี่ก่อน <laughs>